ดูเหมือนว่าทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับใกล้จะได้มิดฟิลด์ฝีเท้าดีนำเข้าจากอิตาลีอีกคนแล้ว หลังจากที่สื่อชั้นนำแดนมักกะโรนีครับได้ออกมารายงานข่าวว่า ตัวแทนของทางซิตี้ครับได้เข้าพบ และทำข้อตกลงเบื้องต้นในเรื่องสัญญาส่วนตัวของไทจานี่ไรเดอร์สและว่ากันว่าการเข้าพบในครั้งนี้ครับมันเป็นการพูดคุยเรื่องค่าเหนื่อยของเขา ที่จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า ขณะที่ทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานต้นสังกัดปัจจุบันของนักเตะครับพวกเขาก็พยายามที่จะเรียกค่าตัวของไรเดอร์สให้สูงอยู่ในระดับ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรนั่นเองแหละครับ ต้องยอมรับตามตรงเลยว่า ผลงานของเทจานี่ไรเดอร์สในช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นทั้งในสีเสื้อเอซีมิลานรวมถึงทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับ เขาได้พิสูจน์ตัวเองให้เห็นแล้วครับ ว่าเขานั้นคือหนึ่งในคีย์แมนคนสำคัญของทีม และเป็นหนึ่งในแข้งที่ทัพรอสโซเนรีแทบจะขาดไม่ได้เลยแม้แต่เกมเดียว แต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อช่วงซัมเมอร์นี้มาถึง สิ่งที่มักจะตามมาจากนักเตะฟอร์มดี ก็คือข่าวลือในเรื่องการซื้อขายครับ โดยณปัจจุบันทางด้านของไรเดอร์สเขาได้ตกเป็นข่าวในเรื่องการย้ายออกจากเอซีมิลานไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และข่าวลือครับมันดูจะหนาหูมากยิ่งขึ้น เพราะไม่มีใครออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ และว่ากันว่าข้อเสนอแรกที่ทางเรือใบสีฟ้าได้ยื่นไปให้ มันคือค่าตัวราวๆ หกสิบ ล้านยูโร แต่เงินจำนวนดังกล่าวดูเหมือนจะโดนปฏิเสธกลับมาเป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามว่ากันว่าทางด้านของมิลานครับพวกเขานั้นอยากได้ค่าตัวอยู่ในระดับ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ หกสิบสามจุดสอง ล้านปอนด์ เพื่อเป็นการแลกลายเซ็นของเทจานี่ไรเดอร์ส อีกทั้งณปัจจุบันครับว่ากันว่าในระหว่างที่ทั้งสองสโมสรนั้นกำลังทำการเจรจากันอยู่ สื่ออย่างข่าวโชเมคาโต้ครับก็ได้ระบุว่าแมนซิตี้ได้หาข้อตกลงเบื้องต้นในเรื่องสัญญาส่วนตัวของนักเตะวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ได้แล้ว โดยทางซิตี้จะเสนอสัญญายาวมูลค่า เจ็ด ล้านยูโรต่อปีให้กับตัวนักเตะ ซึ่งถือได้ว่ามันเป็นสองเท่าจากการที่เขานั้นได้รับอยู่ณปัจจุบันทางนี้ครับเทจานี่ไรเดอร์สเขานั้นย้ายจากอาแซกอักมา มาอยู่กับทางมิลานในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งในช่วงแรกครับเขาได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านยูโรต่อปี ก่อนจะมีการต่อสัญญาใหม่ออกไป พร้อมกับได้อัพค่าเหนื่อยขึ้นมาเป็น สามจุดห้า ล้านยูโรต่อปีพ่วงกับโบนัสอีกจำนวนหนึ่งนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ tadgame ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ